สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ Kawasaki Z พัน นะครับ คันนี้โฉมปี สองพันสิบหก นะครับ สภาพโดยรอบนะครับ ชุดสีสวยๆนะครับ คันนี้ทะเบียนแท้พร้อมโอนทุกขนส่งนะครับ หน้า สิบแปด ใสๆนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุนะครับ ไม่มีล้มหรือชนหนักนะครับ เดี๋ยวผมจะมาไล่ตำหนิให้ดูนะครับ ให้ดูโดยรอบคันรถก่อนนะครับ สภาพโดยรอบนะครับ หัวโช้คเนี่ยครับ ยังใสๆนะครับ ภาพเครื่องยนต์นะครับ ยางหน้าหลังยังเหลือๆนะครับ ยางหลังผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ดอกเต็มๆนะครับ ใช้ยาวๆนะครับ โซ่สเตอร์ยังเหลือๆนะครับ ของแต่งนะครับ คร่าวๆนะครับ ของแต่งก็มีจะมีท่อนะครับ two brother นะครับ ปลายสลิปออนนะครับ มีอุดน้ำมันเครื่องครับ ระบายความร้อนนะครับ แล้วก็ไฟท้ายนะครับ มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ของเดิมมีให้นะครับ ท่อก็มีให้นะครับ ของเดิมนะครับ ก็จะมีกระจกนะครับ กระจกแต่งนะครับ แล้วก็มีกันสะบัดนะครับ แล้วก็มีมือคลัตช์นะครับ มือคลัตช์แต่งนะครับ ก็ชิวหน้านะครับ บังโคลนหน้าเป็นเคฟล่านะครับ สภาพเซนสวยๆนะครับ แล้วก็มีกาดหม้อน้ำนะครับ โช้คยังใสๆนะครับ ตำหนินะครับ ตำหนิจะมีตรงนี้นะครับ ตุ้มแหนนะครับ น่าจะเกิดจากการล้มแปะมานิดหน่อยนะครับ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ เครื่องไม่โดนนะครับ ไม่มีรอยนะครับ มีกันรอยถังนะครับ กันรอยถังของ Z พัน นะครับ เราจะมีกันรอยฝาน้ำมันนะครับ มีร่องรอยบ้างเล็กน้อยนะครับ มีร่องรอยบ้างขนแมวนะครับ รอยขนแมวเล็กๆน้อยๆนะครับ สภาพโดยรอบนะครับ มาดูเลขไมล์กันนะครับ คันนี้ไมล์วิ่งมาอยู่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย กว่าโลนะครับ ตกลบไปนะครับผม รถผมใช้ขี่วอร์มเครื่องให้นะครับ ก่อนขายให้ทุกคันนะครับ ปรับทริป A ทริป B นะครับ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ อุณหภูมินะครับ ต่างๆนะครับ เวลานะครับ ได้ปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับ เครื่องไม่มีเยิ้มไม่มีซึมนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ น้ำมันเครื่องใหม่กรองใหม่นะครับ ยางหน้ายังเหลือๆนะครับ ยางหน้ายังใช้ได้เยอะนะครับ ระบบไฟใช้ได้ปกตินะครับ กุญแจมีให้สองดอกนะครับ บุ๊คเซอร์วิส คู่มือครบนะครับ เล่มทะเบียนครบนะครับ พร้อมโอนนะครับ เอ บี เอส ปกตินะครับ อันนี้ไฟ เอ บี เอส นะครับ เวลาออกตัวมันก็จะดับ ปกตินะครับ รอบนิ่งอยู่ หนึ่งหมื่นนิดๆนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเบิ้ลรถให้ฟังนะครับ ความร้อน ความร้อนปกตินะครับ เครื่องเงียบนะครับ ติดตามมือเลยนะครับ ไม่มีควันไหลนะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับ เสียงแน่นๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง หก สี่ หก เจ็ด ห้า นะครับ เจมส์ บิ๊กไบค์นะครับ Facebook James Wolf Rider นะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ